เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในโหมด Metro Royale Reunion ครับ อ่า เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของโหมด Metro Royale ซึ่งมีการกลับมาในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ หรือว่าเมื่อวานนะ อ่า สำหรับโหมด Metro Royale นี่ก็จะมาเป็นซีซั่นนะครับ มีการจัดอันดับอะไรอย่างเงี้ย เหมือนการเก็บ rank ทั่วไปเลยนะครับคุณผู้ชม เราสามารถเก็บ rank ได้เช่นกันนะ เรียกได้ว่าเป็นโหมดยอดนิยม ที่มีคนเล่นค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่แพ้กับโหมดคลาสสิกเลยนะ อ่า โดยที่ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเริ่มต้นเล่นของโหมด Metro Royale สำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่อยากจะเริ่มเล่นนะว่าเราควรจะเริ่มเล่นยังไงให้ถูกต้อง แล้วก็ไปได้เร็วที่สุดนะครับ อ่า เบื้องต้นนะครับ โหมด Metro Royale มีการเพิ่มเข้ามาของปืนใหม่นะครับ เป็นปืน ฟาร์มาสนั่นเองนะครับ เป็นปืนกระบอกนี้นะ มีการเพิ่มเข้ามาหนึ่งกระบอกเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบใช้ปืนนี้ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ อ่า สำหรับเจ้าปืนฟาร์มาสเห็นเขาบอกว่ามันเป็นบั๊กของแต่งอยู่นะครับคุณผู้ชม อ่า เพราะงั้นใครที่อยากใช้ตอนนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ รอทีมงานแก้ไข และนอกจากปืนใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาแล้ว ก็ยังมีบั๊กที่มีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะคุณผู้ชม มันก็คือบั๊กที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถปั๊มไอเทม อ่า ไอเทมที่ว่านั่นก็คือ เป็นแมกกาซีนสีชมพูอันนี้ครับทุกคน เนี่ย สามารถปั๊มออกมาได้เรื่อยๆ แล้วนำกลับมาขายนะครับ อันนึงเนี่ยมีมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าเราปั๊มมาสัก สิบ อันอย่างเงี้ยเราก็ได้แสนแปดแล้ว แล้วถ้าปั๊มมาร้อยอันก็ได้ล้านแปดแล้วทุกคน เรียกได้ว่าเป็นบั๊กที่เกรียนมากๆ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันได้รับการแก้ไขแล้วหรือยังนะครับ หรือว่า จี เอ็ม เนี่ยรู้เรื่องนี้หรือยังนะ แต่ถ้ายังไม่ได้รับการแก้ไขนี่บอกได้เลยว่าโอ้โห จะเป็นอะไรที่เกรียนมากทุกคน โอเคครับ งั้นเราไปลองกันดูครับว่า ตอนนี้เนี่ยเจ้าบั๊กตัวนี้มันยังสามารถทำได้อยู่หรือเปล่านะ ไปดูกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีบริการเติม ยู ซี ในราคาที่ถูกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นราคา ไอ ดี ต่างประเทศ และโปรโมชั่นราคาคนไทย ที่บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเดิมสุดๆเลย และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ นอกจากเกม pubg mobile ด้วยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท โกลเด้น เติมเกมได้เลยครับ โอ้โห แย่ละ <laughs> ผมทำได้อะ ดูดิ นี่ครับ ปั๊มแมกกาซีนสีชมพูออกมาได้เรื่อยๆเลยอะ โอ้โห เดี๋ยว อย่างนี้ก็โกงอะดิ โอ้โห ผมก็ว่าทำไมแบบเขามีกล่องหกหมวกหกกันไวจังเลย แล้วใครมันคิดค้นวิธีการนี้วะเนี่ย อื้อหือ อย่างโกงเลยทุกคน เนี่ยครับ ตอนนี้ผมมีแมกกาซีนสีชมพูที่บอกได้เลยว่าโคตรเยอะครับ โอ้โห แต่ผมไม่บอกหรอกนะ มันมีวิธีการก่อนที่จะเริ่มทำอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทิ้งปืนแล้วก็เก็บแมกกาซีนแล้วมันจะได้เลยนะ มันมีวิธีการเริ่มต้นนะ แต่ผมไม่บอกนะครับ เพราะว่าผมไม่สนับสนุนการใช้บั๊กอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ผมจะไม่สนับสนุนแล้วก็ผมก็จะไม่เอามาใช้ประโยชน์ครับ ทิ้งครับ <laughs> ทิ้งไปเลย นี่ครับ โอ้โห อย่างเยอะ แล้วปั๊มออกมาได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมจนกว่ากระเป๋าของเราเนี่ยมันจะเต็มนะ อื้อหือ เป็นอะไรที่โกงมากครับ เนี่ยครับ เก็บมา แล้วก็ ถอดแมกกาซีน แล้วก็ทิ้ง แล้วก็ เก็บแมกกาซีน เก็บใส่กระเป๋า ทิ้ง เก็บแมกกาซีน เก็บปืนใส่กระเป๋า <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ เหมือนกับว่าทีมงานหรือว่า จี เอ็ม เนี่ยยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับเนี่ย อืม โอเค ก็ไม่แนะนำให้คุณผู้ชมทำนะครับ เพราะว่าถ้าโดนตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยอาจจะโดนแบนได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบั๊กร้ายแรงนะครับ นั่นก็คือบั๊กปั๊มเงินในโหมด Metro Royale นะครับ อย่าไปทำตามกันนะ โอเคครับ เรามาดูว่ามือใหม่อย่างเราเนี่ยจะเริ่มต้นเล่นโหมดนี้กันยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นแล้วไปทำบั๊กแบบผมนะ ไม่เอานะทุกคน โดนแบนนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย โอเค อันดับแรกนะครับ เราจะได้เงิน ห้าแสน Metro Cash ในกล่องจดหมายนะครับ ให้คุณผู้ชมเก็บเงินจำนวนนี้ไว้เพื่อนำไปซื้อปืนนะครับ ปืนที่ผมแนะนำก็คือปืน เอ็ม เค สี่ ในระดับสีชมพูนะครับ อาจจะอยู่ใน ดี เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วก็เป็นปืนกระบอกนี้ครับผม นี่ครับ ถือว่าเป็นปืนสารพัดประโยชน์นะครับ เพราะว่าสามารถยิงได้ทั้งในระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะครับ สามารถปรับโหมด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยิงได้รุนแรงมากๆครับผม เป็นปืน sniper ที่ยิง auto ได้นะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าโกงมากสำหรับปืนนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ อ่า หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้ปืนอื่นที่คุณผู้ชมถนัดก็ได้นะครับ อย่างเช่นปืน เอ็ม โฟร์ ก็ได้นะ ที่สามารถยิงลูกระเบิดได้ อันนี้ก็โกงเช่นกันนะครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับ โดยที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการกำจัดศัตรูให้ครบ สิบ คนก่อนเลยนะครับ อ่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้เล่นนะครับ จะเป็นบอทเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในเกมหนึ่งเนี่ยให้คุณผู้ชมทำการคิวให้ครบ สิบ ตัวนะครับ เราจะได้เป็นแพ็คชุดเกราะเลเวลห้ามานะครับ อ่าเมื่อเราได้แพ็คนี้มาแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดนะครับ มันจะสุ่มระหว่างชุดเกราะแล้วก็หมวกเลเวลห้าให้กับเรานะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูว่าคุณผู้ชมได้ชุดเกราะหรือว่าหมวกนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ใช้เงินนะครับในการนำไปซื้อชุดที่เราขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะหรือว่าหมวกในเลเวลที่ห้านั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็จะมีราคาประมาณ ห้าแสน นะครับ เสื้อก็ ห้าแสน หมวกก็ ห้าแสน นะผม อันนี้เลือกระหว่างปืนนะครับ กับชุดเกราะหรือว่าหมวกนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาอันไหนก่อนระหว่างปืนหรือว่าชุดเกราะที่เราขาดนะครับ อย่างผมตอนนี้มีเกราะหกก็จริง แต่หมวกยังเป็นเลเวลสามอยู่เลยครับคุณผู้ชม ถ้าผมโดนยิงหัวผมจะตายง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของการ <laughs> เก็บตังค์ซื้อปืนก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ ต่อมานะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกซื้อเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็สำคัญเช่นกันในการฟาร์มนะครับ ยิ่งเรามีความจุของกระเป๋ามากเท่าไหร่เนี่ย เราก็ฟาร์มได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อเราได้กระเป๋าแล้ว ต่อมานะคุณผู้ชมก็เป็นของแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งเกี่ยวกับอาวุธ หรือว่าของแต่งของชุดเกราะอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะอยู่ในหมวดของอุปกรณ์เสริมนะครับ สำหรับชุดเกราะเนี่ยผมแนะนำตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเพิ่มความทนทานต่อการเจาะทะลุบวก ห้าสิบ นะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยยิงเราได้เบาลงเยอะมากๆนะครับ สำหรับเกราะเลเวลหกเนี่ยแนะนำใส่สามอันเลยนะครับ มันจะโกงมากๆเลยครับทุกคน อ่า ส่วนปืนก็เช่นกันนะครับ ถ้าเรามีตังพอที่จะซื้อของแต่งสีชมพูเนี่ยแนะนำให้ซื้อเลยนะครับ เมื่อเราของแต่งครบแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเจ้าปืน เอ็ม เค สี่ ของเราเนี่ยจะมีความนิ่งแบบสุดๆเลยนะครับ เรียกได้ว่ายิงสเปรย์ระยะไกลได้นิ่งมากๆครับ ต่อมาก็จะเป็นทักษะหรือว่า skill talent อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ อ่า ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยมาอัพตัวนี้ครับเป็นโฟกัสนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วในการเปิดกล้องก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ เอ่อ ขึ้น scope ได้ไวขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงอันนี้ครับ เป็นการเพิ่มความจุของกระเป๋า บวกถึง แปดสิบ เลยนะ อ่า แล้วก็อันนี้ครับที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมอัพนะครับ นั่นก็คือพุ่งชนนะครับ อ่า มันจะเป็นการที่เราเนี่ยเก็บปืนวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือวิ่งโดยที่ไม่ถือปืนนั่นแหละ อ่า ในเลเวลแปดนะครับ รู้สึกว่าจะเพิ่มถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อมานะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มเลือดของเรานะครับ เพิ่มถึง สิบหก หน่วยเลยนะ อ่า แล้วก็ความคล่องแคล่วนะครับ นั่นก็คือการเปิดกล่องนะครับ ความเร็วในการเปิดกล่องเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับคนที่แบบเริ่มเล่นแรกๆนะครับ แล้วก็เน้นฟาร์มไวอะไรอย่างนี้นะครับ แนะนำให้อัพประมาณนี้นะครับทุกคน อ่า เมื่อเรามีไอเทมที่ค่อนข้างที่จะครบตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาอัพความแรงของปืนแทนนะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้ เอ็ม เค สี่ ผมก็จะอัพความแรงของปืนสไนนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ในเลเวลที่หกเนี่ย เพิ่มมาถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค สำหรับแผนที่ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแผนที่สำหรับคนที่เริ่มนะ ก็จะมีแผนที่นี้ครับ แผนที่ที่หนึ่ง แล้วก็แผนที่ที่สองนะครับ อ่า แผนที่ที่หนึ่งเนี่ยจะฟาร์มง่ายกว่า แต่ไอเทมจะน้อยกว่า ส่วนแผนที่ที่สอง ไอเทมเยอะกว่าก็จริงครับ ของดีเยอะกว่าก็จริง แต่ว่าคนเยอะครับผม ใครที่อยากเล่นแบบชิวๆแนะนำแผนที่แรกครับ แล้วก็แนะนำนะครับ อย่าไปเล่นแบบคนเดียวนะครับ ถ้าเล่นแบบคนเดียว คุณผู้ชมจะโดนดักยิง เพราะงั้นแนะนำคุณผู้ชมไปเล่นแบบทีมสี่ แต่ว่าไปแบบโซโล่หรือว่าไปแบบคนเดียวนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการรีบฟาร์มอะไรพวกนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงคนนะ นี่ครับ ฟาร์มแผนที่แรกแบบโซโล่นะครับ ทีมสี่ ชิลมาก แทบไม่มีคนเลยครับ แต่ก็ต้องระวังคนเหมือนกันนะ แต่ว่าคนนี่อาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะครับ คนโหดๆส่วนมากเขาจะอยู่แผนที่สองนะครับ แผนที่สอง แผนที่สามอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ลงมายิงบอสกัน นี่ครับ เปิดกล่องได้ชิวๆเลย จาก skill ของเราเนี่ยจะทำให้เราเปิดกล่องได้เร็วขึ้นนะครับ ไหน <laughs> ของค่อนข้างที่จะเกลือนะครับ แต่บางทีคุณผู้ชมอาจจะโชคดีได้ทองก็ได้นะ แต่เปอร์เซ็นต์จะน้อยครับ นี่จัดการบอสก่อนเลย ส่วนของที่ drop จากบอส ก็จะได้ไม่ดีเท่ากับแผนที่ที่สองนะครับ ส่วนมากเราจะได้เป็นไอเทมสีฟ้านะ โอ้โห โหดใช้ได้เลยนะเนี่ย อืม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 เรียบร้อยครับ ตายง่ายด้วยครับทุกคน แต่อาจจะเพราะปืนของผมมันโกงหรือเปล่า <laughs> ปืนแรงมาก มันจะได้สีฟ้านะ โอ้โห ได้เป็นปืนสีฟ้าครับ เก็บใส่กระเป๋าเอาไปขายได้เช่นกันนะครับสำหรับปืนพวกนี้ เนี่ยคุณผู้ชมชิวๆเลย ไม่มีใครมากวนครับ เราก็ฟาร์มได้เรื่อยๆครับทุกคน โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับสำหรับโหมด Metro Royale Reunion นะครับ <laughs> มาพร้อมกับบั๊กที่ร้ายแรงครับ รุนแรง มันคือบั๊กร้าย <laughs> โอ้ เป็นบั๊กที่เกรียนมากครับทุกคน แต่ผมว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาก็น่าจะแก้ไขแล้วครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า